โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกผม SALAPAO แคทเกมนะวันนี้ก็มีเกม Roblox นะครับในแบบที่มีชื่อว่า King Legacy นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผลทั้งสามผลนะที่ เป็นผลตื่นนะแล้วก็อีกผลหนึ่งเป็นผล revamp นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ผลแรกกันเลยดีกว่านะครับผลแรกนะครับเป็นผลแสงนะ แล้วก็ gem ในการทำผลนะครับก็ใช้อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ป่ะเดี๋ยวขอขอดูก่อนขอดูก่อน เออเจ็ดร้อยห้าสิบแหละมั้ง หลักร้อยอ่ะไม่ไม่เกินพันนะ ก็ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับ เป็น sniper นะครับลงทัน ก็จะเป็น sniper อย่างเงี้ยนะครับถ้ากดค้างนะ เราปล่อยนะครับ เป็นแบบนี้ skill ก็ค่อนข้างไกลใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าไกลมากน่าจะประมาณนี้แหละ ใช่ อ่ะก็มาดูกันที่ damage กันเลยดีกว่า อยู่ที่ แปดพัน เหรอ เฮ้ยทำไมตอนแรกมัน เก้าพัน วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่โดน ไม่โดน อ่ะ แปดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะ โอเค skill ต่อไปนะครับลำแสงลำแสง beam นะครับ skill X นะ อะไรวะน่ะ การกล้วยกำลังสู้กับการกล้วยโอเคลำแสง beam นะครับเป็นการเป็นการปล่อย beam ออกไปนะเป็นลำแสงไปแบบนี้ skill นี้ก็ต้องกดค้างนะครับอืม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ดูใหม่นะ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย โอเค หรือว่าเมื่อกี้ผมกดไม่สุดวะอาจจะใช่ก็ได้ อ่ะผมจะลองกดจนกว่ามันจะหยุดนะ อ่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะครับอะไรวะน่ะ damage เปลี่ยนแปลงทุกวินาที skill แรกต้องชาร์จเหรอ ช่างมันเถอะโอเค skill C นะครับลูกเตะเทวเทวทูตเหรอเกือบเกือบอ่านว่าเทวดาแล้วลูกเตะเทวทูตนะครับ อ่า skill C ถ้าเรากดค้างนะครับจะเป็นประมาณนี้ เมื่อเราปล่อยนะครับ นี่ ก็จะเป็นการพุ่งเข้ามาครับเออแล้วก็ใช้ skill อ่ะเออแล้วก็จะมีแสงเรียกว่าจะเป็นแสงรอบด้วย ดูไหมนะ นี่จะมีแสงรอบด้วย ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดูใหม่นะ ปุ่มเห็นไหมมันจะมีแสง เอ่อ โผล่มาด้านรอบๆเราด้วยนะครับอ่ะ สร้าง damage เป็น แอล อี ใช่ฮะ ปุ่ม damage ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อ่ะ เรามาที่ skill ต่อไปกันเลยดีกว่า เป็นบินนะ skill บิน skill บินก่อนนะครับ เดี๋ยว skill สุดท้ายเป็น skill V skill บินครับ ความเร็วแสง นี่ ก็จะต่างจาก เอ่อ ตอนที่ยังไม่ตื่น อ่า นิดหน่อยนะครับ ก็เพราะว่า <laughs> มันเลี้ยวไม่ได้นะครับ ตอนที่ยังไม่ตื่นนะ ตอนที่ตื่นก็เลี้ยวได้นะครับ นี่ แต่ รู้สึกว่ามันจะบินได้ไม่นานนะครับ บินได้แป๊บเดียวนะ มันจะมีเวลามันด้วย จับเวลาอยู่ให้จับเวลาอยู่แป๊บนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเอาเองนะ เออ โอเค เรามากันที่ skill สุดท้ายกันเลยดีกว่า ของผลแสงนะครับ แล้วก็ไปที่แมมมอสก่อน เรือผี เรือผีเกิดเหรอ โอเค ก็ไปตีกันก่อนเลยก็ได้นะครับ ไม่รีบ ไม่รีบ อ่ะ skill สุดท้ายนะครับ skill ของ เอ่อ ผลแสงเนาะ skill แสงตื่น skill V นะครับ แสง เอ่อ พิพากษานะ เป็นการปล่อยลำแสงออกไปรัวๆนะครับ แบบนี้นะครับ คือว่าวงจะกว้างกว่าแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ อาจจะแรงกว่าแต่ก่อนด้วยมั้ง ไม่รู้สิ แต่ผมรู้สึกว่ามันเบากว่าแต่ก่อนมากเลย damage อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขอลองใช้แบบจังๆดู หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่า skill มันกระจายเนาะ skill มันเลยไม่ค่อยโดนมอนสักเท่าไหร่นะครับ การโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ วงกว้างนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บแป๊บ Hydra ก็จะเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิป Hydra ด้วยดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวผลอื่นนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ Hydra เกิดกันเลยดีกว่า คือแบบเดือดเออเออแต่มันไม่หรอกได้สอง เดี๋ยวไปหาไปสองเป็นเก้าเก้าล้านเก้าล้านเก้าล้าน อีกไม่ได้สองไม่ได้สอง ลงตอนที่บอกตอนนั้น ไม่ได้สอง เอาไปได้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  อ๋ออ๋อนั่นใช้แค่สองล้านแค่สองล้านเลย ผมก็ไม่อยากเลยปีเดียวไม่ว่าอยู่นะเนี่ยโอ้หาจริง ไม่ว่าอะไรมาทำตีอะไรไม่ได้ไม่ได้จะได้ไงไม่ดี ตั้งสองห้าตั้งสองห้าล้านตั้งสามสองล้านไปแล้วล้านท้ายไม่ใช่สองล้านห้าให้ผมดูดิมันก็ได้หรือเปล่าไม่ได้เต็มกับคนโง่คือสอง แค่โอเคอ๋อรู้ละเอาไม่เดี๋ยวก็ต้องแปลเรื่องแค่นี้ ไม่เอากี่เลยไม่ได้หวานเท่าไหร่ ไม่ได้หวาน ไม่ได้เลยนะสู้สู้สู้ ไม่ดู ไอ้ยา ถ้าใครไปแล้วไม่สักขอเกิดกันจังผมไม่สวยเดี๋ยวเลยเอา คือไปอยู่ช่วงประมาณเป็นแบบอีไว้กันมาไปกันไปแล้วก็จะไป ไปช่วง อะไรกัน ไปไป
ทำหน้าเศร้าไว้ก่อน ทำหน้าเศร้า เฮ้อ ได้ของกากๆแน่นอนเลย เฮ้อ ไม่ได้ของดีๆเขาแน่ๆ แล้วก็เก็บ แล้วก็ เกลือ โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่ให้เบรอ ไปแล้ว